ในแท็บแรกเป็นแท็บเพิ่มสมาชิก วิธีการเพิ่มสมาชิกมีขั้นตอนดังนี้ 1. เลือกระดับชั้น Member 2. ภายใต้ คือให้อยู่ในภายใต้นามของใคร โดยในที่นี้คือ User ที่เข้ามาทำการเพิ่มนะครับ หลังจากนั้นเลือกชื่อผู้ใช้ โดยจะเป็นตัวเลข 3 หลัก ให้เลือกเลขที่ไม่มีสมาชิกอยู่นะครับ โดยถ้าผ่านจะขึ้นสถานะว่าผ่าน หลังจากนั้นให้ตั้งรหัสผ่านโดยให้มีตัวอักษรและตัวเลขผสมกัน หลังจากนั้นชื่อของลูกค้า เบอร์โทรศัพท์และเบอร์มือถือ และเครดิตก็คือยอดเครดิตสูงสุดของเขานะครับ ต่อมาเป็นอัตราหุ้นและค่าคอมมิชชั่นนะครับ โดยในตารางนี้จะเซตค่าพื้นฐานไว้ให้แล้ว เราสามารถแก้ไขได้ถ้าต้องการ เมื่อตั้งค่าทุกอย่างเสร็จสิ้นกดเพิ่ม แท็บเพิ่มผู้ใช้ร่วม หน้านี้จะแสดงรายชื่อผู้ใช้ร่วมหรือเอเจนต์ย่อยของเรา โดยวิธีการสร้างให้เราทำดังนี้นะครับ 1. กรอก User ของผู้ใช้ร่วมคนนั้น จากนั้นกำหนดรหัสผ่านของ User และใส่ชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ และกำหนดสิทธิ์ของผู้ใช้งานร่วมคนนั้น ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง จากนั้นกดเพิ่มเป็นอันเสร็จ แท็บรายชื่อสมาชิก ในหน้านี้จะแสดงรายชื่อสมาชิกในเว็บของเรา ซึ่งจะแสดงรายละเอียด ชื่อ สถานะ การเข้าใช้งาน ซึ่งในหน้านี้เราสามารถแก้ไขข้อมูลของสมาชิกได้ โดยคลิกที่ปุ่มแก้ไข จากนั้นเราสามารถแก้ไขรหัสผ่านของลูกค้าในกรณีที่ลูกค้าต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านเท่านั้น ระงับก็คือการระงับใช้งาน คือเปิดปิดบัญชีนั่นเอง พิมพ์สลิป อนุญาตให้เขาพิมพ์สลิปหรือไม่ ยกเลิกตั๋ว ชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์นะครับ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วให้กดบันทึกเป็นอันเสร็จ เมนูเพิ่มลดเครดิต ในหน้านี้จะแสดงรายชื่อสมาชิกในเว็บ ซึ่งจะแสดงรายชื่อ เครดิต เครดิตคงเหลือ และการเข้าใช้งานล่าสุด ซึ่งเราสามารถแก้ไขข้อมูลได้โดยไปที่คอลัมน์แก้ไข และแก้ไขจำนวนเครดิตของเขา โดยเครดิตที่ให้เราแก้จะเป็นเครดิตสูงสุดของเขา เมื่อเราเพิ่มเครดิตตรงนี้จะไปเพิ่มกับเครดิตคงเหลือปัจจุบันของเขาด้วย จากนั้นกดบันทึก เมนูคอมมิชชั่น ในหน้านี้จะแสดงรายชื่อสมาชิกในเว็บ ซึ่งจะแสดงรายชื่อและค่าคอมมิชชั่นของสมาชิกแต่ละคน โดยเราสามารถแก้ไขค่าคอมมิชชั่นได้ โดยไปที่แถวของสมาชิกที่เราต้องการแก้ไข หรือเลือกทั้งหมด จากนั้นให้กดปุ่มแก้ไข หลังจากนั้นเราจะสามารถแก้ไขข้อมูลค่าคอมมิชชั่นในส่วนต่างๆของสมาชิกได้ เมื่อแก้ไขเสร็จสิ้นกดบันทึก ในกรณีต้องการแก้ไขทีละหลายๆรายการ สามารถเลือกทีละหลายรายการได้ และเลื่อนลงมาแก้ไขด้านล่าง สามารถแก้ไขแบบเป็นชุดได้ครับ จากนั้นกดแก้ไขข้อมูล เมนูขั้นต่ำสูงสุดต่อไม้และอัตราจ่ายครับ ในหน้านี้จะแสดงรายชื่อสมาชิกในเว็บ และอัตราการจ่าย โดยเราสามารถแก้ไขข้อมูลได้ โดยให้เราทำการเลือกลูกค้าหรือสมาชิกที่เราต้องการนะครับ จากนั้นกดแก้ไข จากนั้นเราสามารถแก้ไขอัตราการแทงต่ำสุดได้ครับ โดยเราสามารถแก้ไขทีละหลายรายการได้ โดยการเลือกรายการที่ต้องการ จากนั้นเลื่อนมาข้างล่างสุดครับ และสามารถแก้ไขทีละหลายรายการได้เลย เมนูต่อไปเปอร์เซ็นต์หุ้น หน้านี้จะเป็นการตั้งค่าเปอร์เซ็นต์หุ้น โดยให้เราเลือก User ที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาสุดครับ จะเห็นการตั้งค่าต่างๆครับ ให้เราเลือกค่าที่เราต้องการครับ ในที่นี้จะตั้งค่าเป็น0โดยอัตโนมัตินะครับ โดยค่าหุ้นจะขึ้นอยู่กับการต่อรองกับบริษัทนะครับ ว่าคุณจะเอาเท่าไหร่หรือไม่เอา ต่อมาเมนูตั้งเวลาปิดงวด ในหน้านี้จะเป็นการกำหนดวันเปิดและปิดงวดการแทงนะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดเวลาปิดได้ครับ โดยให้เราเลือกวันที่ที่เราต้องการจะปิดนะครับ โดยระบบจะล็อกวันเป็นวันที่หวยออกนะครับ และให้เรากำหนดเวลาปิดได้เลย ซึ่งโดยมาตรฐานเวลาเปิดก็คือ ก่อนวันออกผล 4 วันครับ เวลาเปิดและเปิดทำการ และเปิดเวลาบ่ายโมงครับ และเวลาปิดคือวันออกงวดครับ โดยเราสามารถกำหนดได้ว่าปิดกี่โมง